ตำรวจ ตำรวจ อย่าสู้ อย่าสู้ อย่าสู้
กลุ่มบุคคลที่ทำเรื่องนี้เขาเหมือนอยู่ในโลกเสมือนเขาสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งโดยที่ตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีสถานภาพอะไรเลยเป็นบุคคลที่ไม่ได้ทำศึกษาหรือบางคนก็ไม่ได้ทำอาชีพอะไรเช่าที่พักอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วก็สร้างกลุ่มแล้วก็พยายามจะไปหาแนวร่วมซึ่งเป็นนักศึกษาในสถาบันใดสถาบันที่ตัวเองเคยศึกษาเอามา
สรุปพฤติการอันแสนแยบยลจากนักเรียนนักเลงสู่องค์กรอาชญากรรมผบ.ตร.ลั่นแล้วเจอเมื่อไหร่ใช้มาตรการเด็ดขาดเพราะพวกเขาไม่ใช่นักศึกษาอีกต่อไปรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ จากเคสเด็กช่างหลายๆเคสที่เกิดขึ้นซึ่งสุดท้ายนำมาซึ่งความสูญเสียค่ะทั้งจากนักเรียนในสถาบันเดียวกันนักเรียนต่างสถาบันลุกลามไปถึงผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่างครูเจี๊ยบแน่นอนนะคะว่าปัญหานักเรียนนักเลงตีกันในสังคมไทยมีมาช้านานแก้ไม่หายค่ะแต่ล่าสุดผบ.ตร.ต่อศักดิ์ก็มาพูดเรื่องราวที่น่าตกใจให้พวกเราได้รู้นะคะว่าพวกนี้ไม่ใช่นักศึกษาไม่ใช่นักเรียนนักเลงอีกต่อไปแต่พวกเขานั้นยกระดับกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมเพราะมีพฤติการที่มีการวางแผนเป็นขั้นตอนแยบยลเหมือนในภาพยนตร์เลยค่ะตัวพฤติการเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะมีการรวมกลุ่มก๊วนกันในโลกออนไลน์ตั้งเป็นแก๊งเนี่ยสมาชิกมีเป็นร้อยกว่าคนวางแผนร่วมกันเนี่ยประมาณหลายสิบคนในการก่อเหตุแต่ละทีโดยจะมีพวกรุ่นพี่อาจจะเป็นศิษย์เก่าจากแต่ละสถาบันเรียนจบบ้างไม่จบบ้างมาเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะแนวรวมไปถึงมีกองทุนเงินทุนหมุนเวียนเป็น backup อยู่เบื้องหลังทำหน้าที่ในการไปจัดหาและก็ซื้ออุปกรณ์รวมไปถึงเป็นกองทุนสำหรับการไปจ้างทนายมาสู้คดีค่ะหรือใช้ในการประกันตัวเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาโดยจากการสืบสวนของตำรวจนะคะจากภาพตามกล้องวงจรปิดนับพันตัวรวมไปถึงคำบอกเล่าของพยานที่เห็นเหตุการณ์ นำมาสรุปถึงพฤติการอันแยบยลขององค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ได้ต่อไปนี้ค่ะ คนร้ายเนี่ยจะมีหลายคนมากๆมีการวางแผนตัดเตรียมการมาอย่างแยบยลตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังก่อเหตุก็คือแผนในการหลบหนีทั้งเส้นทางที่จะใช้ในการเข้าไปยังที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุในการลงมือนะคะวางแผนทำร้ายคู่อริจะเป็นจุดไหนเขาตระเตรียมหมดเลยเส้นทางหลบหนีจุดที่พักคอยรวมไปถึงจุดที่ใช้ในการอำพรางของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุเรียกได้ว่ามีการตระเตรียมทั้งหมดไว้แบบไม่ธรรมดาและไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เป็นนักศึกษาธรรมดาที่ขี่ไปเจอคู่อริแล้วก็ก่อเหตุขึ้นอันนี้น่ากลัวมากๆจึงเรียกว่าองค์กรอาชญากรรมนั่นเอง 2. คนร้ายมีการกระทำการที่พยายามที่จะ ลบหลักฐานต่างๆหลังก่อเหตุอย่างเป็นขั้นตอนทั้งมีการวางแผนลักแผ่นป้ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์คันอื่น 2 พื้นที่เลยค่ะ ทั้งในพื้นที่สน.ดินแดง แล้วก็พื้นที่สน.ประชาชื่น เพื่อใช้ในการสับเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถที่ใช้ในการก่อเหตุจะตบตาเจ้าหน้าที่ มากไปกว่านั้นยังมีการตระเตรียมในเรื่องของการจะวางแผนทิ้งจุดเกิดเหตุต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใจผิดหรือหลงประเด็นตามตัวคนร้ายไม่ทันแน่เหมือนในภาพยนตร์ไหมคะลงทุนเปลี่ยนสีรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุจากเดิมสีแดงเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีน้ำเงินและจุดสำคัญเลยก็คือเปลี่ยนเครื่องแต่งกายค่ะอย่างที่โอบอกนะคะว่าคนร้ายในแผนนี้เนี่ยนอกจากแผนการที่ใช้ในการหลบหนีเขายังมีจุดที่เขาจะใช้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนของกลางด้วย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ทำให้เรารู้ว่าคนร้ายในแก๊งนี้เขามีการเตรียมตัวอย่างดีแค่ไหนซึ่งแน่นอนนะคะว่าจากการสืบสวนตามกล้องวงจรปิดจากคำบอกเล่าต่างๆเนี่ยทำให้ทางตำรวจเนี่ยทราบนะคะว่ากลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุทั้งคนที่ก่อเหตุในวันนั้นและคนที่คอยช่วยเหลือเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า5คนแต่ที่ร่วมวางแผนทำเป็นขบวนการทั้งหมดเนี่ยร่วมๆนับ10คนค่ะโดยตำรวจนะคะได้ทราบแหล่งเซฟเฮาส์ของคนร้ายว่ามีทั้งหมด4แห่งที่ใช้ตั้งแต่การวางแผนและหลังเกิดเหตุโดยจะมีจุดหลักค่ะคืออยู่ที่วงสว่าง19ตรงนี้เป็นจุดเซฟเฮาส์สำคัญของกลางที่พบนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยมีตั้งแต่ระดับระเบิดปิงปอง2ลูกรถจักรยานยนต์เสื้อแจ็คเก็ตรวมไปถึงรถยนต์อเนกประสงค์คันสีทองสลับฟ้าซึ่งเป็นหนึ่งในของกลางที่ถูกนำไปซุกซ่อนบริเวณริมถนนตรงป่าไผ่ริมถนนโยธาธิการวัดต้นเชือกค่ะแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ตามพบจนได้ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจากพฤติการที่โอได้เล่าไปเป็นลำดับขั้นตอนเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะคะว่ากลุ่มพวกนี้เขาไม่ใช่ปัญหาแค่นักเรียนนักเลงแบบที่เราเข้าใจจริงๆแต่เป็นกลุ่มองค์กรอาชญากรรมที่มีการทำงานเป็นทีมมีการตระเตรียมการลงมือและวางแผนอย่างเป็นลำดับขั้นตอนซับซ้อนมากๆและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญค่ะที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ กลุ่มคนเหล่านี้มีการตระเตรียมในการพัฒนาแผนการในอนาคตด้วย ด้วยวิธีการให้พวกพ้องไปนั่งฟังในการไต่สวนคดีนั่นเองค่ะเมื่อหลายๆ ครั้งเกิดเหตุการณ์ขึ้นมีการฟ้องร้องดำเนินคดีใช่ไหมคะในชั้นเบิกความเพื่อไต่สวนคดีเนี่ยเขาจะเกณฑ์เอาสมัครพรรคพวกของเขาไปนั่งฟังการพิจารณาคดีของศาลด้วยและหลายครั้งเขาจะนั่งจดบันทึกและนำข้อผิดพลาดในอดีตมาพัฒนารูปแบบในการก่อเหตุให้แยบยลขึ้นในครั้งถัดๆไปนั่นเองค่ะซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้องค์กรอาชญากรรมแบบนี้มีความน่ากลัววางแผนได้สลับซับซ้อนมากขึ้นซึ่งนี้ทางพี่ๆตำรวจเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะต้องรีบดำเนินการตามจับกุมตัวคนที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังมาให้หมดเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยคนบริสุทธิ์อีกมากมายหลายชีวิตอาจต้องมาจบชีวิตลงก่อนวัยอันควรเพราะแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ค่ะ เอาละค่ะ แต่สุดท้ายเรื่องนักเรียนนักเลงหรือแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะความเชื่อที่ถูกปลูกฝังจากรุ่นพี่ให้รักสถาบันแบบผิดๆหรือจะเป็นกลุ่มก๊วนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อความเท่ความคะนองต้องการจะเย้ยกฎหมายหรือผลประโยชน์ส่วนตัวอันนี้เราคงไม่ทราบได้แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยเราคงไม่อยากให้เกิดความสูญเสียกับคนในครอบครัวเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครมีลูกหลานอยู่ในวัยคึกคะนองนะคะหรือว่าอยู่ในสถาบันที่เป็นข่าวเป็นคราวไปเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มการใส่ใจดูแลระมัดระวังหรือพูดคุยกับบุตรหลานให้ใกล้ชิดมากขึ้นอย่าให้พวกเขาเดินทางที่ผิดและนี่คือสรุปพฤติการที่น่ากลัวของพวกเขาเหล่านี้นะคะถ้ายังไงแล้วคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปของเราโอ้ฝากหน่อยเหมือนเดิมแล้วกันค่ะช่วยกดหัวใจนะคะกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยค่ะ